वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนมีนาคม คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีมังกร เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีมังกรประจำเดือนมีนาคมค่ะ มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ความรักครั้งใหม่ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆกำลังจะมีเข้ามา ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง รถไฟชนกัน สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังเหมือนไกลเกินไปที่จะเป็นไปได้ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์โชคฟลุกๆกำลังจะมีเข้ามาในมือ การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไปไม่เหลือเก็บ มีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ ช่วงนี้มีเรื่องที่ต้องคิดต้องวิตกกังวลใจ เครียดกลุ้มเป็นกังวล จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ งานด้านต่างประเทศ เงินจากธนาคารจากแหล่งเงินจากสถาบันการเงิน เงินก้อนเงินตกเบิก ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดีของไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพัน คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน จิตใจฟุ้งซ่านแปรปรวนคิดมากวิตกกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้า ไม่ว่าจะเป็นงานเงินบริวาร ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์เดวะ องค์เดวี จะประทานพร ขอพรจากองค์พระพิฆเนศ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง บางครั้งเราไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเขา เขามาดึงดันเอาเรื่องกับเราค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังคำพูดด้วยค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีมังกรประจำเดือนมีนาคม โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เงินจะได้จากธนาคารจากแหล่งเงิน เงินสถาบันการเงิน ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ หากใครที่มีคู่ระวังรักซ้อนซ่อนรัก เกณฑ์ความรัก มีเกณฑ์รถไฟชนกัน ความลับรั่วไหล ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน มีอุปสรรค มีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้ง บริวารจะนำอุปสรรคปัญหามาให้ค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกล ปลอดภัยดี สุขภาพระวังเกณฑ์การเจ็บป่วยเล็กน้อยค่ะ